สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับจอพาดูนะครับ คือแบบไปเที่ยวบ้านย่ามานะครับผม โอ้โหฝนตกแบบขึ้นไม่ได้นะครับผม ไม่ได้พันโซ่มาด้วยครับ แล้วก็ไม่ได้ เออไม่ได้ติดโซ่ไม่ได้ติดโซ่มาด้วยนะครับผม โอ้โห เหนื่อยสุดๆเลยครับผม นี่ จูขึ้นมาคนเดียวครับมาคนเดียวด้วยครับ โอ้โห รองเท้านี่หืม ใช้ไม่ได้แล้วครับผม โอ้ คือแบบเหนื่อยมากครับผม นะ ช่วงนี้นี่ต้อง ต้องติดโซ่ไปทุกที่ครับผมเพราะว่า อากาศช่วงนี้มันไม่แน่นอนนะครับผม พายุเข้าบ่อยครับ มันก็ใกล้ที่แบบ ใกล้ช่วงฤดูฝนด้วยนะครับผมมันก็จะรื่นหน่อยนะครับ โอ้โห เหนื่อยสุดๆครับ โอ้ ไปเราก็ลุยกันต่อนะครับผมผมไม่สามารถถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันได้แล้วนะครับผมเพราะว่า มันลื่นครับผม ไม่สามารถถ่ายมือเดียวได้นะครับผม ต้องใช้พลังงาน เยอะพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูนะครับผม ฝนตกนะครับ โทรศัพท์จะเปียกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไป โอ้โห โอ้โห ฝนตกฮะ โอ้ ถนนลื่นนะท่านผู้ชมไม่ได้โม้นะครับผม นี่ ลื่นมาก โอเค โทรศัพท์กล้องโทรศัพท์ผมจะเปียกหมดแล้วนะครับผมผมขอ บันทึกไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอันนี้คือเป็น อุทาหรณ์นะครับเหตุการณ์ที่แบบโอ้ไม่ไม่คาดไม่คาดฝันว่าฝนจะตกนะ โอ้ นี่ ฝนตกหนักนะเมื่อกี้ตกหนักกว่านี้นะผมเปียกหมดแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูโอ้ เปียกหมดแล้วครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครแบบเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันสุดๆนะครับผมสนุกมากนะฝนตกหนักแล้วเดี๋ยวโทรศัพท์จะเสียนะครับ เดี๋ยวผมขอบันทึกไว้เพียงประมาณนี้นะ วันหน้าเดี๋ยวให้ชม ใหม่นะครับผมผมไม่ได้เอา GoPro แบบ ไม่มี GoPro นะครับผม มันไม่มี GoPro แบบกันฝนได้นะครับผมอันนี้คือ โทรศัพท์ธรรมดาธรรมดานี่ครับผมแต่มันก็ไม่ธรรมดานะครับผม บอกเลยว่ามีการสั่นนะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ กลับมาถึงบ้านแล้วครับผมนี่สภาพรถครับ โอ้โหขี้โคลน เมื่อกี้นี้ขี้โคลนเยอะกว่านี้นะครับผม เมื่อกี้นี้แบบโอ้โหกลับมาถึงนี่ ขานี่เปื้อนหมดเลยครับ เมื่อกี้ ขนไก่มาสี่ตัวนะครับผม พอดีว่าไปเอาไก่จากบ้านน้ามาฮะ บ้านญาติญาตินะครับผม เขาให้มานะฮะ นี่ สี่ตัวไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเพราะว่าโดนฝนนะ
รักคนที่จะคู่กาดอก มีพระตัดติดผัก
โอเค ต่อไปผมก็จะ เตรียมไปอาบน้ำครับผม อือหือกลับมาถึงบ้านนี่ฝนหยุดเลยโชคร้ายมากเลย รถใคร น่าจะลื่นนะฮะ โอ้โหคือมีแต่หมอกนะครับ นี่ ตรงนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับผม เปลี่ยนหมดแล้วครับผม เดี๋ยวไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม เป็น เป็นคลิปที่โอ้โหน่าจดจำครับผมแล้วก็โชคดีมากที่ มีเพื่อนให้เสื้อกันฝนไว้นะครับผมผมก็เลยติดตัวไปด้วยนะครับผม ใส่ในกระเป๋าไม่เคย แกะออกมาเลยแต่ครั้งนี้นี่ผมฉุกเฉินมากครับผมก็เลยแกะออกมา พอแกะออกมาปุ๊บเมื่อกี้กลับมาถึงมันโดนเศษไม้หรือเปล่ามันฉีกเลยครับผมเพราะว่าเสื้อกันฝน อ่า ตัวนี้นี่มันไม่หนานะครับผมมันเป็นชั่วคราวประมาณนั้นนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ นะจอพาดูด้วยนะครับผมสวัสดีครับ